พี่น้องเอ๋ยไผว่าวัฒนธรรมอีสานแล้งอยากจูงแขนเข้ามาเบิงหมู่เฮาซอยกันสืบสานอยู่สวดๆมันสิแล้งได้จั่งใดมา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 เอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน มารับชมรับฟังโครงงานร้อยรักษ์ถักทอ สืบศิลป์ลายเสื่อ ภูมิใจชัยภูมิ ไว้ถ่าสืบสานเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ กระผมเด็กชายจักรพัฒน์จบสุขครับ
ดิฉันเด็กหญิงจินตาชัยปลื้มค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงชมพูนุช ผอนจรุงค่ะ พวกเรากำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกค่ะ
สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากชุมชนของพวกเราส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม วิถีชุมชนมีความเกี่ยวพันกับธรรมชาติ จากการศึกษาหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 17 เรื่องพืชเส้นใย เนื้อหาสำคัญได้กล่าวถึง การนำพืชเส้นใยมาใช้ประโยชน์ในการทำเครื่องนุ่งห่ม ภาชนะ และเครื่องใช้ภายในบ้านตั้งแต่อดีตมาเป็นเวลานาน จากพืชเส้นใยหลากหลายชนิด พบว่าต้นกกเป็นพืชเส้นใยชนิดหนึ่งที่มีลักษณะของกลุ่มเส้นใยที่เชื่อมติดกันตามธรรมชาติของพืช การทอเสื่อเป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น ที่นำต้นกกมาสอยผึ่งแดดให้แห้ง แล้วนำไปย้อมสี ทอเป็นผืนๆเพื่อนำไปใช้งานครับ คณะผู้จัดทำโครงงานเกิดแรงบันดาลใจจากการอ่าน และได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วิถีชุมชนในการทอเสื่อ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้มีการสร้างรายได้ที่มั่นคงของคนในชุมชน จึงได้คิดสร้างสรรค์ลายเสื่อ ซึ่งเป็นการนำจุดเด่นของอำเภอคอนสารและจังหวัดชัยภูมิ กับการใช้จินตนาการ และบูรณาการศาสตร์ทางด้านคณิตศาสตร์ โดยออกแบบด้วยโปรแกรม GSP ทำให้ได้ลายเสื่อที่มีความแปลกใหม่และสวยงาม เกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอคอนสารและจังหวัดชัยภูมิครับ
ซึ่งมีจุดประสงค์การทำโครงงานดังนี้ค่ะ 1. เพื่อออกแบบลายเสื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ โดยใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือ GSP 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อลายเสื่อที่สร้างขึ้น 3. เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมการทอเสื่อของคนอีสานให้คงอยู่ต่อไป ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เพื่อให้ได้ลายเสื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ 2. เพื่อศึกษาการใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือ GSP ในการสร้างลายเสื่อได้แปลกใหม่และสวยงาม 3. เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมและเผยแพร่การทอเสื่อของคนอีสานให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ค่ะ พวกเราได้ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ 1. การทอเสื่อกก เสื่อกกเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ โดยนำกกหรือไหลที่มีอยู่มากในแหล่งธรรมชาตินำมาย้อมสี มาทอ มาเรียงสลับกัน จนกลายเป็นผืนใหญ่ ใช้ปูนั่งหรือปูนอน 2. โปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือ GSP เป็นโปรแกรมคณิตศาสตร์ที่สามารถช่วยให้นักเรียน เรียนรู้ได้อย่างเป็นรูปธรรม สามารถสร้างเส้นตรง เส้นโค้ง กราฟ รูปทรงหลากหลายรูปแบบ จึงเป็นโปรแกรมเสริมสร้างประสิทธิภาพให้แก่เยาวชน ด้านความรู้และจินตนาการค่ะ
ซึ่งมีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. ต้นกก 2. เอ็น 3. สีย้อม 4. ฟืม 5. โฮง 6. มีด 7. กรรไกร 8 ไม้สอด และ 9 เครื่องคอมพิวเตอ ค่ะ
การออกแบบลายเสื่อ เริ่มต้นด้วยการเปิดโปรแกรม GSP แล้วไปที่เมนูแสดงกิจ เลือกการเขียนกราฟของฟังก์ชัน จากนั้นพิมพ์กราฟตามต้องการ ใส่สีและซ่อนส่วนที่ไม่ต้องการ จนได้ลายเสื่อตามที่ตั้งใจ พิมพ์เป็นลายต้นแบบในการทอเสื่อต่อไปครับ
ค่ะสำหรับการทอเสื่อกกนะคะ เริ่มต้นจากการตัดกกที่มีอยู่ตามแหล่งธรรมชาติ หรือกกที่ปลูกไว้ เลือกต้นกกที่ไม่หักและไม่แก่จนเกินไปนำกกมาสอยเป็นเส้นเล็กๆ ประมาณ 2 3 ถึง 4 ส่วนนำไปผึ่งแดดให้แห้ง 3-4 แดด จากนั้นนำกกที่แห้งแล้วมามัดเป็นกำประมาณ 1 กำมือนำไปย้อมสีให้ทั่วแล้วล้างน้ำให้สะอาด เพื่อไม่ให้สีกกติดมือเวลาทอนำไปผึ่งแดดให้แห้งอีกครั้ง 3-4 แดด ค่ะ การทอเสื่อกกเริ่มต้นจากการกางโฮง สอดด้ายไนลอนเข้าในรูฟืม ขึงมัดให้แน่น ทอลายตามลายที่ออกแบบไว้ค่ะ ก็จะได้เสื่อที่สวยงามและนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสวยงามแบบนี้เลยค่ะ
คณะผู้จัดทำได้ทอเสื่อตามรูปแบบที่ได้ออกแบบไว้โดยใช้โปรแกรม GSP ซึ่งเสื่อที่ได้มีดังนี้ค่ะ 1. เสื่อลายน้ำผุดไหลหลาก สื่อถึงน้ำที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน และมีน้ำไหลตลอดปี เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอคอนสาร คือน้ำผุดทับลาวค่ะ 2. เสื่อลายดอกกระเจียว พวกเราได้แนวคิดจากทุ่งดอกกระเจียวที่บานในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมของทุกปี ในอุทยานแห่งชาติไทรทอง และอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ใช้สีทอเป็นสีชมพูบานเย็นและสีแดงตามนี้ค่ะ 3. เสื่อลายหมาก สื่อถึงหมากที่มีมากในอำเภอคอนสาร เปลือกข้างนอกมีสีเขียว เนื้อข้างในหมากนิยมนำมาเคี้ยวมีสีแดง ภาษาถิ่นเรียกสีแดงหมากค่ะ จากการสำรวจความพึงพอใจที่มีต่อลายเสื่อแบบต่างๆ โดยว่าเสื่อที่คณะผู้จัดทำได้ทอขึ้นมีความสวยงาม และได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เสื่อที่ได้คะแนนเฉลี่ยความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด 3 อันดับแรก เรียงตามลำดับดังนี้ค่ะ 1. เสื่อลายดอกกระเจียว 2. เสื่อลายน้ำผุดไหลหลาก และ 3. เสื่อลายหมากค่ะ
สรุปผลการดำเนินการ การนำความรู้ทางคณิตศาสตร์มาบูรณาการกับทักษะการใช้โปรแกรมทางคณิตศาสตร์ The Geometer Sketchpad ในการออกแบบลายเสื่อที่ใช้จุดเด่นและเอกลักษณ์ของอำเภอคอนสารและจังหวัดชัยภูมิที่หลากหลายนำไปสู่การทอเสื่อที่มีความแปลกใหม่และสวยงาม แสดงให้เห็นว่านักเรียนเกิดทักษะการใช้โปรแกรมทางคณิตศาสตร์ในการออกแบบลายเสื่อที่นำไปทอแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงในชีวิตประจำวัน อีกทั้งเมื่อสำรวจความพึงพอใจที่มีต่อลายเสื่อในแบบต่างๆ พบว่าลายเสื่อที่คณะผู้จัดทำได้ทำขึ้น มีความสวยงาม ประณีต ลายเสื่อแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ อภิปรายผลจากสรุปผลการดำเนินการทำให้ได้ลายเสื่อที่มีความแปลกใหม่และสวยงาม ทั้งนี้เพราะคณะผู้จัดทำได้ใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad มาบูรณาการกับจุดเด่นและเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ในการสร้างและออกแบบลายเสื่อทำให้สามารถเพิ่มสีสันต่างๆ ได้หลายเฉดสี อีกทั้งยังสามารถแก้ไขแบบได้ จนได้แบบที่ชอบและสวยงาม ง่ายต่อการนำมาทอเสื่อ จึงเป็นการกระตุ้นและสร้างทักษะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ลายเสื่อที่แปลกใหม่ เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน และเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมของคนอีสานไว้สืบไปครับ ข้อเสนอแนะ 1. ควรขยายผลจากการทำโครงงานในครั้งนี้ ให้แก่นักเรียนและผู้ที่สนใจ 2. ควรออกแบบและนำเสื่อไปประดิษฐ์เป็นสิ่งของอื่นๆ เช่น กระเป๋า ที่รองจาน และที่ตกแต่งอื่นๆ 3. ควรจัดกลุ่มทอเสื่อของคนในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ร่วมกับรัฐ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพและหารายได้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ